แต่ว่าเพื่อน ตามละ เอ๋เลยเป็นขอ
คนเพียบเลยตรงนี้ เฮ้ยคน น็อก
ไป ติดเขาเขา แต่เราสร้างครับ ไหน
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
เอาเพื่อน
สาม
อยู่ไหนอ่ะ
ห้ากู มีฮอขับมามีฮอขับมาข้างบนฮอข้างบน สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำฮอมาฮอข้างบน
ไม่พอไม่ได้เก็บ
อะไรวะมันขับงานวะ มันจะจอด กูปั๊มยาสกายกูปั๊มยานะ
แล้วก็
กูปั๊มยา
น้องผม
กูปั๊มยา รอแป๊บ ข้างๆตัวหนึ่งข้างๆเลยตัวหนึ่ง ปั๊มยาอยู่แป๊บนึง ใจเย็นได้ป่ะอย่าเพิ่งเข้าได้ป่ะขอปั๊มยาเต็มๆก่อนเดี๋ยวเข้า โอเคพร้อมสกาย ยิงคำให้กูหน่อยกูเข้า
Enemies ahead!
ตรงนั้นเหรอ โอ้ ชุบได้อยู่
อ่า
ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้ถ้ามันไม่มีปืนระเบิดมาชุบได้
ที่หมดอ่ะ ได้กระสุน RPG อะพี่มีให้ปะ
นี่อ่ะเอาไปหมดเลยมีให้แค่นี้มี5
หมดทิ้งเลย
เม็ด
โอ้ยห้าไม่พอเดี๋ยวผมยิงตรงนั้นให้เลย ตัวนี้
กูเข้านะ คำให้กูหน่อยสกาย reload กระสุน
เก็บมาก่อน
โหลดเสร็จแล้วบอกคำให้กูหน่อยปั๊มยาก่อน กระสุน RPG ไม่มีแล้ว ปั๊มยาสกายไม่ปั๊มยา เข้าเลยแล้วกันงั้น
เข้าเลยเข้าเลย
เบอร์สี่เข้าแล้ว
ไม่อยู่ผมไม่อยู่ เป็นไรอยู่
หลังหิน น็อก ซ้ำ โอเคเดี๋ยวศพเสาไกลปะ เสาได้อยู่เสาเดียววง คูณ8
บอกแล้วแอร์ไลน์ อยากได้ AW มากตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยจะโดนหลัง
ไหนวะเห็นได้แล้ว
หลังตรงรถเลย
เออ
ตรงมันไม่มีอ่ะ ไปเก็บ SD card เพื่อน ไม่โอเค โอเค
ตรงรถใช่ปะ
อ่า มันวิ่งมาแล้วพี่ ล่าสุดอยู่ตรงรถอะ
ตาย เดี๋ยวการแป๊บ
เก็บศพ แล้ว เพื่อนเบอร์เดี๋ยวกูไปเก็บ airdrop ก็ได้ พี่ไปเก็บ airdrop เลย ได้อยู่ ขับรถ เบอร์สองถ้าเป็นคนไทยก็น่าจะฟังผมรู้เรื่องนะ น่าจะเป็นคนไทยได้แหละ เอเชียนะ
โอเคเดี๋ยวไปชุบก่อนแล้วกัน
อ่า
รถมีสองคันรถมีสองคันแต่อีกคันจะแตกแล้วคันนี้เต็มกว่า
ที่ไหน เออ
ไม่มีอะไรให้เลยนะส่วน RPG เหลือศูนย์แล้ว
ไม่ไม่
เดี๋ยวไปเก็บของตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆ
กลับไป เดี๋ยวผมกลับไปเอา ให้ airdrop คน airdrop คน
ไม่รู้ดิ เรียกก่อนเดี๋ยวสกายมาเก็บของคืนที่เดิมเดี๋ยวลงมาก่อน
เฟอรี่มีคนเฟอรี่มีคนเฟอรี่มี
โอเคโอเคลงมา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 
เอาไปเอาของเฟอรี่มีคนสองคนเห็นไหม
เอาของมาเอาของ ลงมาลงมาเดี๋ยวพาเอาของ เบอร์สี่ด้วยเบอร์สี่คนเบอร์สี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาลงมาให้หมด แล้วลงไหนเนี่ย ไหนวะลอยมาดิลอยช้าจังไปเก็บของ ขึ้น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 โอเคไป
เฟอรี่มีคนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บของ เก็บ เอาเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อนอะไรเก็บเอา ตกเพียบเลยหาเอาแล้วกัน ศูนย์ RPG กูไม่มีเลยนะศูนย์นัดงั้นกูไม่ใช้แล้วเอาปืน RPG กูทิ้งเลย เฮ้ยการมาเก็บปืน RPG ก็ได้มาแล้วหากระสุนนะกระสุนอยู่ไหนไม่รู้
I got supplies.
กูใช้ AK กระบอกเดียวเลย พอมา ไหนวะเจอแล้ว ตัวเดียวฮอตัวเดียวฮอตัวเดียวมันไปเสาชุบ
ไปนะ ต้อง
เสาไหนวะอ๋อเสานี้เหรอ ไปเสาชุบ ตรงนั้นไม่จอดนะมันขับ
Enemies ahead.
ไปเสาชุบอะไกลเลย ของพอเปล่ากระสุนพอเปล่าอุ้ยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ชุบเองฮอมาอีกลำหนึ่ง สกายคูณ4ให้ปะ คูณ2เล่นไม่ได้ว่ะ
มี โอเคฮะคุณสี่
เออ thank you
ถ้าจะเก็บนะ
ระเบิดยังวะระเบิดยังระเบิดแล้วโอเค เอ๊ะ เดี๋ยวรอก่อน เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเจ็บมากกูบอกเลย
ร้านนี้เพื่อน
กระสุน RPG ไม่มีนะศูนย์เลย วงสวยอยู่ว่ะแต่เล่นไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ยมีฮอข้างหลัง กูมีสโมกไหม
นะ
ไม่มีสโมกเลยกูวิ่งวิ่งวิ่งเก็บฮอแล้ว
ต้องหัวต้องหัว
เคาะไว้นะเคาะไว้นะเคาะไว้นะ วิ่งเก็บฮอก่อน
ไม่มียังให้ผมปะ
มีอะไรนะมีอยู่ มาขึ้นตรงนี้ จอดละขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นได้
เพื่อนไปเลย
ไม่กูไปจอดตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวแตก
ไปไปไปทีละคน ไปทีละคนไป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 เบอร์สี่เบอร์สองไปก่อนเลยของผมให้
Form up on me.
ลงหน้าเข้าไม่ได้แล้วนะ
Form up on me.
โอ้ยสัตว์ จบแล้ว พอกู โอ้ยเฮีย โอ้
เนี่ยนะ
มี มา ทิ้งละ
เอาวิ่งเข้าสดเลย วิ่งเข้าสดเลย
ชุบไม่ได้ว่ะไม่มีกระสุน RPG ไม่มีเลยไม่มีเลย
มาแบ่งมา
ไม่เอาไม่เอาปืนกูไม่อยู่แล้วทิ้งไปแล้ว โอ้โห โอ้โห กูชีวิต ไม่ถ้าอยู่นี่ทำอะไรไปต่อไม่ได้แล้วไปไม่ได้ ตายแค่นี้แหละ สกายมีสโมกปะ
ไม่มีไม่ได้เก็บ
ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ รถเดิม
ภาวนาให้วงที่เราตอนเนี้ยถ้างั้น
ไม่อยู่เสียใจด้วยว่ามันเบรกคน
ทำเพียทำเพีย ทำเพีย
โอเค มิสเตอร์
วงสวยอยู่
มาก
เฮียเฮียเฮียโอเคโอเค
กดให้อยู่ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยคุมเชิงเนี่ย
วงสวยเฉยเลย
ใช้กระสุนจะหมดวะ
เอากระสุนเลยให้เพื่อน
อยากให้ เดี๋ยวนะสี่สี่สี่ ของหายไปไหนวะ ทำลายรถไกลๆก่อน ไม่เหี้ยโดน กูรอมึงวิ่งอะแค่ โอ้ย
โอ้โห กูนี่ปั๊มยาก่อนเลยจ้า โดนไปเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวปืนกูหน่อย
สกาย
ก่อสร้าง
ต้องมึงแล้วล่ะตัวนั้นน่ะต้องมึงแล้วล่ะ เอากูเองก็ได้แป๊บนึงฮึบ กูชุบสองคนเลยซ้ายขวาซ้ายขวา
เยอะนะมึงทุบอ่ะ ทุบอ่ะ
ไม่มียาจะให้แล้วอ่ะ เฮ้ยมันโดนตี้เข้าเว้ย
เฮ้ย
มันโดนตี้เข้าโดนตี้เข้า
กูช่วย
อ้าวมีสองคนเหรอตายหมด
เหี้ยหมด
ดี อ้าวแล้วเราจะเคลื่อนพลยังเอ้ยโอเคตี้เข้าอยู่นี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Enemies ahead!
ขอวงหน่อย ว่าที่สองการันตีกูเห็นสามตัวนะตีนั้นมีสามตัว ไม่ก็สี่ วงยังไงโอ้ วงกู มันต้องมา
เราสาดเลย เราสาดทุกคน
โอ้โห ชุบไงอ่ะอ๋อเขาชุบได้โอเค
ไอ้เหี้ย ตรงนั้นตรงนั้นชุดได้ตรงนั้นชุดได้ กูปรับไปคูณสามแป๊บ
โอ้โห ชิบหายแล้ว ไม่ได้อะ ไปกูตายด้วยสมองไม่มี
ปรับ APP หลายสัตว์
ไม่ไหวอะตายหมดแล้วอะต้องยิงคนละตัว
ต้องยิงเราสองตัวพี่
AK กูยังน่ะ อยากได้ AKS เพื่อนนะเมื่อกี้เพื่อนคนไหนคือ AKS วะเบอร์2เบอร์4วะเนี่ย
เบอร์สอง
โอ้โหแล้วเบอร์2อยู่นู่น ไม่ได้ไม่ไหว มันโอ้โหมันวิ่งลงมาแล้วจ้าตัวหนึ่งเห็นแล้ว ตรงนี้
Enemies ahead!
เย้ย
ไอ้เหี้ยเบอร์สองเว้ย
ถอดชุดก่อนกูอะ
ถอดชุด เออ
มีเหรอ มาแล้ว โอ้ยเฮียกระสุนโอ้เด็ดชิบหายไม่มีคอมเพลน ที่สองยิงด้วยไม่ไหวว่ะไม่เพื่อนไม่ยอมไปเว้ย เพื่อนไม่ยอมไปแต่แรก โอเคสวยแล้ว อิ่มอยู่5 คิว มาสกายแยกย้ายไปนอนไปนอน